แรงไม่แผ่วอะตอมโพสต์ถึงแตงโม ฟาดแม่หลังจากที่ข่าวรับเงินเยียวยาอื้อ นับได้ว่าเป็นการพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะในตอนนี้สำหรับประเด็นที่มีรายงานว่านางพนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของแตงโมพอใจหลังฝ่ายจำเลยทั้งหกคนวางเงินสดและแคชเชียร์เช็คต่อหน้าศาลวันนี้รวมสองล้านบาทและเงินอีกจำนวน สามหมื่น บาทต่อเดือนให้คุณแม่เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี รวมแล้ว เก้าจุดสอง ล้านบาท นอกจากนี้ก็แซนและกระติกก็ได้มอบตังหูมุกให้กับคุณแม่ในมูลค่า ห้าหมื่น บาทด้วย อีกทั้งพบว่าคุณแม่ก็ได้นั่งรถของแตงโมมาศาลวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ซึ่งทางด้านเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาอย่างอะตอม สัมพันธภาพก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอท อะตอมิก สองสอง ระบุว่าเพื่อนดีแล้วที่ตอนมึงมีชีวิตอยู่มึงเลือกที่จะเชิดชูคุณพ่อตัวเอง ถ้ามึงรับรู้ได้ มึงคงได้เห็นและรับรู้แล้วว่าอะไรคืออะไร แต่สำหรับกูแล้ว ในฐานะที่กูเป็นคนนอก กูมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก สำหรับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เพราะถ้ากูมองเป็นเรื่องแปลก แม่มึงเขาคงจะไม่มีเรื่องทิ้งมึงกับพ่อมึงไป มีสามีใหม่และให้มึงกับพ่อต้องต่อสู้ชีวิตกันอยู่สองคนพ่อลูกยันเติบโตหรอก หากมองในอีกมุมหนึ่งก็ดีเหมือนกันที่วันนี้คนในสังคมได้เข้าใจ และได้เห็นอะไรในตัวบุคคลที่มีศักดิ์เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดมึง และบุคคลที่เรียกมึงว่าลูกมากขึ้น เพราะถ้ากูเป็นคนที่มึงนับถือว่าคือแม่ผู้ให้กำเนิดชีวิต กูจะไม่รับเงินจากคนบนเรือที่มีส่วนชวนมึงออกไป จนทำให้มึงเสียชีวิตเลยแม้แต่บาทเดียว จนกว่าคดีและความจริงจะคลี่คลายจะกระจ่างก่อน แต่ผู้ให้กำเนิดมึงกลับไม่ติดใจใครเลย ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง ทั้งที่ความกระจ่างสังคมยังไม่รู้ แต่คนที่เป็นแม่มึงดันไปรับเงินสดจากคนบนเรือ สี่แสน บาท แคชเชียร์เช็คสองใบฉบับละ แปดแสน บาท รวม หนึ่งล้านหกแสน บาท แถมให้เขาเยียวยารายเดือนอีกเดือนละ สามหมื่น บาท เป็นเวลา ยี่สิบ ปี กูเห็นข่าวและบอกตรงๆ ถึงกับส่ายหัวเลยเพื่อน ซึ่งต่อมาก็ได้โพสต์อีกค่ะว่าตอนเพื่อนผมมีชีวิตเห็นมันขับรถไปถ่ายละครเอง ผมไม่เคยเห็นแม่มันขับรถไปส่งมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว เห็นแต่พ่อโสขับรถไปส่งมัน ดีที่ผมไม่เคยไหว้ให้เสียมือ เพราะมันฝืนใจตัวเองไม่เป็น โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายค่ะ เช่น หมื่นร้อยคำพูดที่แม่อย่างดิฉันเขียนออกมาไม่ออก น้องแตงโมหลุดพ้นแล้วนะคะ สงสารพี่โมมากๆ เกินบรรยายค่ะประสาทอะไรแบบนี้ งงใจ ทุเรศที่สุด มันจุกอยู่ในอกเป็นล้านล้านคำพูด สงสารน้องแตงโมมากๆ โคตรโคตรสงสารเลยพี่ เป็นต้นค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ